ขายกันได้และก็ขายไม่ได้มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือทรัพย์สินที่ซื้อขายกันได้ก็ได้โดยทั่วไปแล้วเราจะคิดว่าเป็น สินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าสังหาริมทรัพย์ทั้งประเภทที่มีรูปร่างมีรูปร่างก็ได้แก่อะไรคะ รถยนต์เสื้อผ้าบ้านที่ดินเป็นต้นนะคะส่วนที่ไม่มีรูปร่างค่ะเป็นยังไงก็จะเป็นพวกลิขสิทธิ์ต่างๆนะคะเช่นลิขสิทธิ์สิทธิบัตรนะคะพวกนี้ก็คือเป็นทรัพย์สินดังกล่าวนะคะก็คือย่อมซื้อขายกันได้ทั้งสองทั้งสองแบบนั่นแหละค่ะจะ เป็นลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรนะคะเว้นแต่ว่าทรัพย์สินนั้นจะเป็นกฎหมายมีบัญญัติไว้ว่า ห้ามไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าซื้อขายกันไม่ได้นะคะ อันนี้คือทรัพย์สินที่ซื้อขายกันได้ ต่อไปข้อที่สอง ทรัพย์สินที่ซื้อขายกันไม่ได้ทีนี้ในทรัพย์สินที่ซื้อขายกันไม่ได้มันก็จะแยกออกเป็น สองประเภทใหญ่ๆนะก็คือทรัพย์นอกพาณิชย์ใช่ไหมคะ ทรัพย์นอกพาณิชย์ก็ได้แก่อะไรเนาะทีนี้ทรัพย์นอกพาณิชย์ ได้แก่ทรัพย์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติใช่ไหมคะและมีสภาพทรัพย์ที่ไม่อาจจะถือเอาได้ อะไรที่เป็นธรรมชาติที่เราถือเอาไม่ได้ลูก เช่น ก๊าซออกซิเจนใช่ไหมคะสายลมแสงแดดพระอาทิตย์ดวงจันทร์อย่างนี้ก็คือเป็นอะไรคะเป็นทรัพย์นอกพาณิชย์นะคะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะก็คือ ไม่สามารถที่จะ เอาอะไรไปใช้ประโยชน์โดยไม่โดยไม่ต้องซื้อขายนะคะมันเป็นทรัพย์นอกพาณิชย์นะคะตัวนี้ทันไหมคะลูก ทันไหมคะ ทรัพย์นอกพาณิชย์คือเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะแสงแดดสายลมดวงจันทร์พระอาทิตย์อย่างนี้นะคะก็คือ เราสามารถ ใช้ประโยชน์ได้โดยไม่ต้องซื้อขายอันนี้คือทรัพย์นอกพาณิชย์นะคะต่อไปมาดูข้อที่สองทรัพย์ที่กฎหมายห้ามโอนจะมีทั้งหมดอยู่หกหัวข้อนะคะคุณครูจะจบในหกหัวข้อนี้นะคะเรามาดูข้อแรกสาธารณสมบัติของแผ่นดินเป็นอะไรคะ เขาบอกว่ารวมถึงทรัพย์สินทุกชนิดของแผ่นดินที่สงวนไว้เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะเช่น ที่ดินรกร้างว่างเปล่าที่ชายตลิ่งทางน้ำทางหลวงทะเลสาบและที่ดินพวกนี้นะคะก็คือ เป็นสิ่งที่รัฐบาลห่วงห้ามไว้เพื่อใช้ประโยชน์ทางราชการเป็นต้นนะพวกนี้สิ่งพวกสิ่งของเหล่านี้ที่ครูพูดไปนี้จะซื้อหรือขายจำหน่ายไม่ได้นะคะเว้นแต่ว่าจะอาศัย อำนาจแห่งกฎหมายโดยเฉพาะนะคะหรือโดยพระราชกฤษฎีกาว่าให้ใช้พื้นที่ได้นะเป็นพื้นที่สาธารณะ ของแผ่นดินนะคะข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สองสิทธิตามกฎหมายห้ามจำหน่ายจ่ายโอน เคยได้ยินไหมลูกคำนี้ห้ามจำหน่ายจ่ายโอนเช่นสิทธิเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินนะคะ ในกรณีทำละเมิดให้ผู้อื่นเสียหายแก่ร่างกายหรือสิทธิที่จะได้รับค่าอุปการอุปการะเลี้ยงดูนะคะสิทธิที่จะได้บำเหน็จบำนาญตรงนี้เขาเรียกว่าสิทธิกฎหมาย ตามกฎหมายห้ามจำหน่ายจ่ายโอนนะคะเหมือน อะไรนะ สามสิบบาทนะคะบัตรสวัสดิการของรัฐอย่างนี้ก็เป็นของใครของเรานะห้ามจำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้ไม่ใช้ก็คือไม่เอานะคะ ต่อไปข้อที่สาม สินทรัพย์ที่กฎหมายห้ามขายจำหน่ายหรือมีไว้เป็นความผิดทางอาญา อันนี้พอจะมองภาพออกไหมเนี่ย ห้ามขายห้ามจำหน่ายส่วนมากก็จะเป็นพวกยาเสพติดใช่ไหมคะ พวกยาเสพติดอาวุธสงครามธนบัตรปลอม ที่ดินมือเปล่าหรือว่าพวกภาพลามกอนาจารเป็นต้นนะพวกนี้ก็คือเป็นทรัพย์สินที่กฎหมายห้ามขายจำหน่ายหรือถ้ามีไว้ก็มีความผิดทางอาญานะคะ ต่อไปข้อที่สี่ วัดและที่ธรณีสงฆ์ตัวนี้ก็บอกชัดเจนเนาะวัดนะคะก็คือเป็นทรัพย์สินที่กฎหมายห้ามโอน วัดเขาบอกว่าคือที่ตั้งตลอดจนเขตของวัดนะคะในพื้นที่ที่เป็นรั้วอะไรของวัดทั้งหมดเลยแล้วก็ธรณีสงฆ์คือ อะไรคะ ที่ธรณีสงฆ์ก็คือที่ซึ่งเป็นสมบัติของวัดนั่นแหละค่ะเป็นทรัพย์สินที่ซื้อขายหรือโอนให้แก่กันไม่ได้เพราะขัดต่อพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นะคะ มีใครเคยเห็นพระเอาวัดไปจำนองไหมคะก็ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นวัดและที่ธรณีสงฆ์ก็คือเป็นทรัพย์ที่กฎหมายห้ามโอนนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะตัวนี้ก็บอกเลยว่าเป็นทรัพย์สินที่จะนำมาซื้อขายจ่ายโอนไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าอะไรคะ เป็นทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะ ก็เขาบอกว่าอะไร เพราะว่าขัดต่อพระราชบัญญัติการจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์นะคะก็จะคล้ายกับ ทรัพย์สินของวัดและที่ธรณีสงฆ์นะก็คือไม่สามารถนำไปจำหน่าย ได้นะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือทรัพย์สินที่ได้มาโดยมีข้อกำหนดห้ามโอน เช่น อะไรคะในขณะที่ อ่ายกตัวอย่างนายแดงนะนายแดงมีเป็นเจ้าของมรดกแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ นายแดงก็ได้โอนบ้านพร้อมที่ดินสามแปลงให้แก่นายเขียวนายแดงโอนให้นายเขียวนะสามแปลงและได้จดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานว่า ห้ามไม่ให้นายเขียวโอนบ้านพร้อมที่ดินดังกล่าวให้กับใคร ฉะนั้นนายเขียวก็ไม่มีอำนาจนะคะที่จะที่จะนำบ้านหรือว่าที่ดินเนี่ยมาขายได้นะคะก็คือ ให้แต่ให้แต่มีข้อกำหนดห้ามโอนเหมือนคุณครูเนี่ยอ่ะสมมติว่าคุณครูถูกลอตเตอรี่เนาะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็เลยจะซื้อรถยนต์ให้กนกวรรณ แต่ต้องมีเงื่อนไขว่ากนกวรรณห้ามเอาไปให้คนอื่นห้ามขายห้ามโอนให้คนอื่นเด็ดขาดให้กนกวรรณก็คือให้กนกวรรณเท่านั้นนะคะแต่ต้องทำเป็นอะไรคะ ต้องทำเป็นหนังสือแล้วก็ไปจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่นะคะไม่ใช่ว่ามาอันนี้กันสองคนนะคะพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นทีหลังมันก็จะฟ้องร้องกันไม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ห้าสไลด์นี้งงไหมลูกเราเรียนเรื่องการซื้อขายใช่ไหมคะการซื้อขายมีอะไรบ้างกลับไปดูสไลด์ที่หนึ่งสิ การซื้อขาย ก็คือความหมายก็คือมีอยู่สี่ข้อใช่ไหมก็คือเป็นสัญญาซึ่งประกอบด้วยบุคคลทั้งสองฝ่ายซึ่งครูบอกแล้วว่าไม่ได้กำหนดว่าแต่ละฝ่ายจะมีกี่คนใช่ไหมคะ แล้วก็สองก็คือต้องเป็นสัญญาต่างตอบแทนนะคะ ข้อที่สามก็คือผู้ขายจะต้องโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้ซื้อ และข้อที่สี่ก็คือผู้ซื้อก็คือตกลงที่จะใช้ราคาทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้ขายใช่ไหมคะนี่คือ อะไรคะความหมายและลักษณะของสัญญาซื้อขายทีนี้มันก็จะแบ่งออกมาอีกว่าสัญญาซื้อขายนี้อะไรบ้างที่ขายได้และขายไม่ได้ใช่ไหมคะ ที่ซื้อขายกันได้เนี่ยก็จะเป็นพวกอะไรคะคุณครูอธิบายแล้วมีอะไรนะมีรถยนต์บ้านที่ดินใช่ไหมคะเสื้อผ้าอันนี้เนี่ยก็คือขายได้ นะส่วนทรัพย์สินที่ขายไม่ได้มันก็จะแยกออกเป็นอยู่สองประเภทใช่ไหมคะก็คือทรัพย์นอกพาณิชย์กับทรัพย์ที่กฎหมายห้ามโอนตามหกข้อที่ครูได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ มีใครไม่ทันตรงไหนไหมลูก ใครไม่ทันตรงไหนยกมือนะคะ เอาทำไมเงียบจังเลย